บอสบอสบอสเมื่อกี้บอกว่าใครนอนข้างข้างข้างฉันแล้วไปหมดใช่ไหม
แต่เหนียว
ไปหมด
ตอนนี้ฉันสลับมาอยู่เตียงไอ้เบนซ์ละ
เฮ้ย เขาว่ากันว่าเป็นอาหารอาหารเตียงหรือว่า
ไม่ไม่เบนซ์ไปต่อ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ไล่มาจากฝั่งนู้น
ก็ลองไล่จริงๆอ่ะ
ได้ไปได้
ตาโอ๋อ่ะจำได้ว่า
เราไล่จากฝั่งนู้นเว้ย
วิกหนึ่ง
อืม นี่
มันไล่มาไล่มาเรื่อยๆเลย
พี่เมย์ ตอนแรกอ่ะ
อาหารเตียง
ใครอยู่ข้างผมไปหมดเลย
ตอนไหน
ไปก่อนนะ
ไอ้
จู
โจน
นี่ตั้งแต่ตอนยืนยืนอยู่บนเวทีแล้วใครอยู่ข้างผมไปหมด
นจูนก่อนใช่ไหม จูนไปก่อนปุ๊บจูนแปดใช่ป่ะปุ๊บพี่เมย์ไปปุ๊บพลอยใสไป
เอาเหรอเออพี่ไม่สังเกต
เออ
อะไรพี่จะโอ๋เขาก็ไปไม่เห็นยืนใกล้มาริวเลย
มันก็หมายถึงว่าคนใกล้ๆ
ไร้สาระ
เล่นใกล้ๆไง
เราพูดกันไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรไหม
ขำๆ
เอาไหมล่ะ
เออ
เนี่ยแฟนเขาเขาอันนี้ทะเลาะกันนะ
เรื่องผัวเมียผัวเมีย
พี่เดี๋ยวผมเล่นบ้าง
เออเดี๋ยวเล่นบ้างนะ
เรื่องผัวเมีย
เออเดี๋ยวผมเล่นบ้าง
ผัวเมีย
คุยคุยคุย
ฟังออกเหรอ
ฟังไม่ออกเลย
เป็นภาษาอิตาลีผัวเมีย ผัวเมีย ยังไม่เลิกอีก
อิตาลียังไง
ผัวเมียผัวเมียแปลว่าพริก
ขับรถเร็วนะ
น้อยลงแล้ว